สวัสดีครับพี่น้อง จะไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนปลานิลน้ำยาป่าปลานิลนะจ๊ะวันนี้มีปลานิลเครื่องแกงใส่ลูกชิ้นแล้วก็ตีนไก่ตีนไก่ต้มสุกแล้วฟิตไว้ แพ็คไว้ฟิตไว้เครื่องมีข่า กระชายหัวหอมแดง เอียงนี่ขิงกระเทียม มะกรูดตะไคร้แล้วก็ พริกแห้งจ้ะ ไปต้มกันเลยจ้ะเดี๋ยวนี้อันสิเฮ็ดแบบต้มบ่ได้เฮ็ดแบบเผาไฟหรือขั่วด้วยจ้ะเฮ็ดแบบเร็วๆง่ายๆ easy easy หม้อความฟอสเลยจ้ะทุกคนเอาลงเลยจ้ะ จริงๆพวกข่าพวกขิงนี่บ้านเฮาต้องไปเผาไฟเลยพี่น้องตะคงตะไคร้มื้อนี้ หอมกระเทียมมื้อนั้นน่ะไปกีไฟโอ้ยางหอมเลยแหละ แต่เราทำอยู่นี่เพื่อความสะดวกรวดเร็วของผู้หญิงใหม่ๆผู้หญิงมีสมัยใหม่มีไข่ ยืนเยี่ยว <laughs> ก็เลย ทำแบบสูตรลัด ใส่เกลือค่ะ อยู่ดีๆมีหอยขึ้นมาข้างไข่ อยู่ๆไป มีไข่ขึ้นมาข้างหอย ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร้อนที่ไรใส่น้ำปลาค่ะโอ้ปลาร้าข่อยเมิดกินแล้วพี่น้อง อยู่ร้านไผ่กับบ่มีเพิ่นมามันเพิ่นบ่ได้เอาเข้ามาแล้ว ปากกะดี เมิดแล้วบัดนี้ปลาแดกดิบข่อย ได้กินแต่ปลาแดกสำเร็จรูป บ่ได้กินแล้วล่ะตำปลาแดก นี่เนาะ ใส่เอาความนัวมันพี่น้อง น้ำฟอสแล้วค่ะใส่ปลาลงไปเลยนะคะทุกคน ตอนนี้น้ำมันฟดแล้วนะต้องใส่ตอนน้ำมันฟดนะจ๊ะ ต้มลงไปเลยจ้ะ ต้มจนกว่าปลาจะสุก เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ กำลังฝดบกๆอยู่จ้ะ คิดว่าปลาสุกเดี๋ยวละจ้ะ ปลาสุกแล้วตักมาเลยจ้า ว่าจะมันใหญ่ก้างปลา นั่นก็ต้มต่อไป มันใหญ่ก้างปลาครับพี่น้องค่ะ เอาแต่ก้าง เอ้ย เอาแต่ก้างมันนะคะ เอาเนื้อทิ้ง <laughs> บ่แม่นได้จ้า บ่เล่น เอาก้างมันถิ่ม เอาแต่เนื้อมันจ้า ตัดมันออกก่อน ก้างมันมาใส่ถ้วยไว้ ใส่ถ้วยนี่ไว้ ว่าจะตำหรือปั่น แล้วแต่คนสะดวก ร้อน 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 ก้างมันมารวมกันตรงนี้นะคะ ตรงพุงมันนี่ก็แซ่บพี่น้อง พุงปลา เอาไว้จะกินซะนี่ <laughs> เอาไว้จะกิน มันแซ่บพี่น้อง เอาไว้จะกิน มัน โอเค number one เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกันจ้ะ มาตำเครื่องกันเลยจ้า ใส่ลงไปได้เลย ผู้ใดสิปั่นเอาก็ได้เด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าข่อยมักตำลงไป จริงๆ แล้วบ้านเฮาอะ บักพริกแดงหน่วยใหญ่ๆ เนี่ยพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ ส่ำ 2 นิ้ว 3 นิ้วเนี่ย ไปเอาเม็ดมันออกแล้วแช่น้ำไว้ แล้วเอามาต้มใส่นี่แล้วมาตำใส่แทนพริกอันเนี้ย มันสิเฮ็ดให้น้ำขนมจีนเฮาสีงามจ้ะ อันอยู่นี่มันไม่มีพริกใหญ่ๆ นั่นเฉยๆ ถ้ามีเอามาใส่นี่สีน้ำขนมจีนสวยงามเลยจ้ะ พริกแดงใหญ่บ้านเราอะ เอาเมล็ดมันออกแล้วแช่น้ำไว้ แล้วก็มาต้มจังซี้ แล้วก็มาตำ ข้อยสิตำหยาบๆ เด้อจ้ะ ข้อยมักแบบ ข้อยมันหยาบๆ บ่มักละเอียด ข้อยเลยบ่ปั่นไงพี่น้อง ถ้ามันปั่นมันละเอียดโพด เดี๋ยวนะคะ เนี่ยพี่น้อง ข้อยสิเอาหยาบประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็เนื้อปลาลงไปเลยจ้า เนื้อปลานิลหนึ่งตัวนะจ๊ะ อันนี้ก็จะโขลกหยาบๆ เหมือนกัน มันจึงจะได้กลิ่นเนื้อปลานำ ผู้ลางคนเพิ่นมักละเอียด เพิ่นก็ปั่นเอาเนาะจ้ะเนาะ พอแล้ว เดี๋ยวมันสิละเอียดโพด ขอล้างสากสูตรหญิงย่าก่อนนะคะ ผู้เพิ่นมักละเอียดเพิ่นก็สิตำละเอียดพี่น้อง แต่ว่าข้อยมักแบบหยาบๆ นั่นคือ เวลากินมันได้เคี้ยวไปนำ ก็เลยบ่ปั่นเอาจ้ะ ล้างครกสูตรหญิงย่า ครกเคล็ดลับความอร่อย ลูกชิ้นใส่เลยจ้า ตีนไก่ต้มสุกแล้วนะคะ ลงไปเลยจ้า ใบมะกรูดพริกสดลงไป ต้นหอมเดี๋ยวค่อยใส่จ้ะ อันนี้เขาใส่น้ำปลาแดกแล้วเขาซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อค่อยจังปรุง เพราะว่าตอนเขาต้มปลาเขาใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้วจ้ะ ปลาร้าไม่ต้องเติมอีกเลยพี่น้องมันได้แล้ว เพราะว่าตอนใส่มันพอดีแล้วค่ะจะเติมแต่น้ำปลาน้อยนึงเพราะมันได้กินความเป็นไทย มันสำปะหลัง1 คันรถ จบ จบตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ ต้นหอม จะหยุดหัวใจไว้ที่เธอ หยุดตรงนี้ที่เธอ เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวต้มสักพักนึงต้นหอมสุกอะเป็นไส้ได้เลยค่ะเพราะว่าลูกชิ้นกับตีนไก่มันสุกแล้วนะคะลูกชิ้นแป๊บเดียวก็สุกตีนไก่มันต้มไปแล้วมันสุกแล้ว นะคะเดี๋ยวให้ต้นหอมกับ พริกสดสุก ก็ปิดแก๊สเลยจ้ะโอเคนะคะทุกคนนะไปแล้วเด้อน่ากินไหมคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก Subscribe นะคะบ๊ายบาย